มาขึ้นมายกแรกนี่ใส่เลยครับมันต้องอย่างนี้ครับ แค่3ยกครับแหมเอาแบบวันลุมพินีเลย แค่3ยกนะครับ เอาฝั่งน้อยเป็นเกณฑ์ ให้ทราบตามนี้นะครับ นี่มีลูกขวางครับเพชรพันล้าน ยอดคิมหันนี่ก็ไม่ธรรมดา 8,000 ครับ นี่ทีมนี่หวดพับนอกไปครับ นี่วงในนี่ยอดคิมหันก็มีลูกขวางยังแทงกันไม่ค่อยถนัดครับ ลูกศิษย์ของครูอินคำเจริญครับสร้างมวยอ้วนมาเยอะแล้ว
มวยสร้างของป๋าดอนนะครับยอดคิมหัน ลูกหลานพี่น้องบ้านนาเรืองนี่แหละครับ มาดูว่าทางด้าน เพชรพันล้าน
ไม่ทราบว่าผอ.ที่เป็นยังไงผลประกอบการ
น่าจะบวกนะครับน่าจะบวก
นายกสมาคมจอมลงทุนครับ <laughs> ส่วนทีมงานผู้บรรยายนี่เป็นนายกสมาคม คนชอบเจ็บ ใช่ไหมพี่อุทิศ
เจ็บชอบเจ็บใช่ไหม เจ็บหรือเก็บ
<laughs> ชอบเจ็บครับ
ถ้าเจ็บนี่
เจ็บตัว
คือเก็บเงินให้เพื่อนใช่อยู่
ทั้งเก็บทั้งเจ็บ
เขาบอกว่ารู้มากเสียมากครับ ไม่รู้ก็อาจจะไม่เสีย
เสียเคนนี่หมานไปแล้ว
ครับตอนนี้ก็เหลืออีก9คู่นะครับ รวมทั้งบนเวทีครับ
เหลือ9ใช่ไหม
ครับ
โอ้ที่เหลือนี่ใครที่มีอาการไม่ค่อยสู้ดี นะอยากถอนหรือว่าป่วยกระทันหันก็แจ้งได้เลย
พรุ่งนี้วันปิยมหาราชนะครับ ผมก็จะได้ไปทำหน้าที่อยู่แต่เช้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นรีบต่อยให้หมดครับ ในหลวงรัชกาลที่5สร้าง โทรเลขการรถไฟประปาไฟฟ้า นี่รอ5ทั้งนั้น
แล้วก็ยกเลิกทาสใช่ไหมพี่อุทิศ
ที่สำคัญเลยคือเลิกทาสไม่ให้มีทาสแล้ว เหลือไว้แต่เจดีย์ ยังเลิกไม่ได้คือทาสเดียวนี่แหละ
โอ้เข่ามาแล้วครับ เข่าชนเข่า เริ่มจะหงายมือรองครับ ทีมพันรองนี่แข้งไป นายแทงขวาไปเพชรพันล้าน นี่พยายามเข้าด้านหลังโอ้โห สงสัยเห็นพี่ใหญ่เสนาทำบ่อยท่านี้ นี่ขวาจะออกไม่ออก พยายามไม่ฮุกซ้ายตามด้วยแข้งทีบัง
เด็กนะ
ยอดคิมหันก็กะสวนด้วยหมัดเหมือนกัน
เด็กน้ำยืนเด็กน้ำยืน
เสียป้อมเสียป้อม
อ้าว
ขวาไปเพชรเพชรซ้ายยอดคิมหัน พอๆกันแล้วครับ
ทีมงานสั่งเดิน
หมดยกที่สองครับ ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งยกครับ สำหรับการแก้เกมของแต่ละฝั่ง ไม่ว่าจะเป็นทีมงานศิษย์ครูอินฝั่งแดงทีมงานพี่ใหญ่เสนาน้ำเงิน
กำหนด3ยกนะครับคู่นี้เหลืออีกยกเดียวครับ
เสียดายน่าจะเป็น5ยกครับ ผมว่าถ้า5ยกนี่การตัดสินช่วงปลายๆมันอาจจะง่ายขึ้นอาจจะมองเห็นตัวชนะ
3ยกก็คงจะเห็นอยู่บ้างครับ ท้าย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  3 ยก 3 ยกกรรมการตัดสินได้ทั้งนั้น วันนี้ใช้สำราญโสธรพุทธสกุลนะครับพร้อมทีมงาน ชาวอุบลเราก็วันที่ 25 นะครับพบกันที่บ้านวังพ่อ บุงแมลงนะครับสว่างวีระวงศ์ครับ อ้าว อัศวินก็มีบาดแผลครับ
ยกสามยกสุดท้าย
ทีมงานสั่งยอดยิมหวังเดินบี้แล้วนะครับ
พร้อมลงมา แทงก้นไปทีนึง พยายามบิดมาครับ เพชรพันล้าน
เก่าผ่านไปใหม่มาครับ